สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเป็นข่าวของทาง เอฟ ซี ของคุณแพรวพราวนะครับพี่น้องที่เพิ่นโดนฟ้องนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพจดังเตือนสติหลัง เอฟ ซี แพรวพราวโดนฟ้อง แต่ไม่มีเงินจ่าย ล่าสุดต้องทำแบบนี้ปาดแม่น เกิดอีหยังขึ้นอีกเนาะบัดนี้พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังเด้อครับผมกะ ล่าสุดนะครับทางเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับพี่น้องเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้นะครับก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นออกมาโพสต์ว่า แฟนคลับหมอลำดังอักษรย่อพอพอสทนะครับก็เอาตรงๆก็คือคุณแพรวพราวแสงทองนั่นนะครับพี่น้องนะครับเป็นแฟนคลับก็คือ เอฟ ซี นะครับ ไหว้สวยรวยกระเช้านะครับ หลังโดนลูกแก้วนะครับก็คือบอสลูกแก้วนั่นแหละครับคุณลูกแก้วนะครับเจ้าของแบรนด์โซเอคุชชั่นนะครับฟ้องหมิ่น ซวยไปถึงลูกหลานที่ต้องหาเงินมาจ่ายเขาเพราะเจ้าตัวไม่มีเงิน หลังตามด่าผู้ใหญ่บ้านบิ๊กฟินแลนด์และคุณลูกแก้วโซเอ และเด็กน้อยแบบสาด เสียเทเสียเป็นเวลานานนะครับพี่น้องกระสืบเนื่องมาจากเมื่อวานแม่นบ่ครับพี่น้องที่ทาง เอฟ ซี คุณแพรวพราวนะครับที่เป็นช่อง TikTok นะครับก็คือเป็นอีขี้เมาหน้าเวทีนะครับพี่น้องที่เพิ่นด่าบอสบิ๊กกับด่าคุณลูกแก้วนะครับพี่น้องเรียกได้ว่าด่าแบบเสียหายหายนี่คือหลายครับแต่บัดที่นี่ล่าอ่าขอครับด่าล้ามไปถึงลูกของคุณลูกแก้วคุณลูกแก้วเพิ่นก็เลยบ่ยอมเพิ่นก็เลยมีการฟ้องล่าสุดนะครับก็ได้มีการไปไกล่เกลี่ยกันแม่นบ่ครับพี่น้องแต่ว่า ผมเห็นแล้วล่ะครับพี่น้องในในคลิปนะครับคนที่ด่านี่ก็คืออายุหลายแล้วครับพี่น้องน่าสิหกสิบพุ่นละครับนะครับก็คือคนที่ด่านี่บ่มีเงินนะครับสุดท้ายนะครับก็ต้องเป็นลูกเป็นหลานนะครับหาเงินมาจ่ายนะครับแล้วก็ ไปไหว้นะครับไปไหว้ขอโทษคุณลูกแก้วนะครับพี่น้องไปไหว้เลยเด้อครับนะครับผมตอนด่านี่บ่อาจจะบ่ได้คิดว่าที่ถึงขั้นนี้นะครับสุดท้ายนะครับต้องไหว้สวยรวยกระเช้าเงินกับบ่มีกลับไปลำบากลูกลำบากหลานอีกนะนะครับพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีทาง เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์นะครับพี่น้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในเพจของทางอีกี้นะครับเดี๋ยวผมอ่านนะครับบางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับท่านแรกนะครับบอกว่า สงสารลูกหลานจังแล้วคนที่ยายคนนี้เทิดทูนรักมากมายถึงกับโกรธแทน ออกหน้ามาด่าแทนไม่มาช่วยจ่ายเงินให้เหรอคะมาสั่นครับพี่น้องนะครับท่านต่อมาก็บอกว่า ชอบหน้าคุณลูกแก้วมากตอนยายคนนั้นยกมือไหว้นะครับ แล้วก็อีก ท่านต่อมาพี่น้องท่านนี้ก็บอกว่าเหลืออีกเพจที่เอาบอสไปแขวนให้คนด่ากันฉ่ำมันจะมีเพจเพจหนึ่งอีกไม่นานห้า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 นะครับพี่น้องก็เรียกได้ว่าทาง FC นะครับของทางบอสบิ๊กนี่ก็ก็เรียกได้ว่าสะใจแล้วครับพี่น้องเพราะว่าให้มันโดนจากเที่ยเนี่ยประมาณนี้เพราะว่าตามด่าบอสบิ๊กนะครับแล้วก็ตามด่านะครับคุณลูกแก้วนี่ด่าคัก แล้วก็ด่าลามไปถึงลูกมาเถอะครับพี่น้องเพราะด่าถึงลูกเพิ่นเพิ่นบ่ยอมนะครับเพิ่นก็ฟ้องนะครับสุดท้ายนะครับก็ต้องมายกมือไหว้มาขอโทษแล้วก็เสียเงินประมาณนี้พี่น้องผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับนะครับผมพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ